ผมบอกก่อนว่าตัวผมเองเนาะผมเป็นศิลปินใช่ไหมครับ ผมอยู่ตรงนี้มา สี่ถึงห้า ปีแล้ว ห้า ปีได้แล้ว แล้วผมก้าวเข้ามาในวงการนี้ด้วยคำที่ตั้งอยู่ในหัวว่า การมีขึ้นแล้วก็มีลงเป็นศีลธรรมของการที่ผมทำงานตรงนี้ ผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคต ทั้ง ห้าร้อย เกือบ ห้าร้อย คนตรงนี้ จะได้มาเจอผมในอนาคตอีกไหม ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้เลย แต่ระหว่าง ห้า ปีที่ผ่านมา ผมบอกเลยว่าผมมีความสุขมากที่เจอกับทุกๆคน ไม่ว่าจะเพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่าผ่านออกไปแล้ว ผมอยากบอกว่าผมมีความสุขมากๆ และผมเองก็จะพยายามเก็บทุกความรู้สึกทุกความทรงจำทุกความรักที่ทุกคนให้ผม ไว้เพราะผมเองก็ไม่รู้อนาคตว่าจะเป็นยังไง ผมไม่รู้ว่าตัวผมเอง ตัวทุกๆคนเอง ทุกคนจะเป็นยังไงต่อ แต่ผมอยากบอกว่าตอนนี้ผมมีความสุข ผมได้รับความรักจากทุกคนจริงๆครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆและผมรักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆ
ผู้ชายบอกรักอ่ะ
ครับผมรักครับมากรักมาก ครับผม
อุ๊ย
<laughs>